ครับสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ ลุงรักสิ พามาเบิง สูตรอาหารดักกุ้ง นะครับนี่ อันดับแรกก็คือ หัวอาหารปลาดุก เม็ดเล็กนะครับนี่เห็นบ่พี่น้อง เม็ดเล็ก อาหารปลาดุกเม็ดเล็กแล้วก็มี ห้ำอ่อน ห้ำอ่อนแล้วก็มีน้ำ ปลาร้า เห็นบ่พี่น้อง อันนี้อันดับแรกเขาก็เอา หัวอาหารปลาดุกนี่ มาหมักก่อนครับนี่ หมักใส่น้ำหมักไว้ให้มันเปื่อยซะก่อน อันนี้ผมหมักไว้แล้ว มื้อนี้สิไปใส่กุ้งในห้วยเนาะยายจอยเนาะ นี่พอเบิ่งแล้วมันเปื่อยแล้วครับนี่ นี่มาเบิ่งใกล้ๆยายจอย นี่เห็นไหม นี่เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วพอเปื่อยแล้วเราก็สิเอาห้ำอ่อนนี่ ใส่เข้าไป นี่ คั้นจนมันเหนียวเลยพี่น้อง คั้นห้ำอ่อน ผสมกับห้ำอ่อนคั้นเข้าไป พี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ แต่มันบ่เหนียวก็ใส่เข้าไปจนมันเหนียวพุ่นล่ะ ยังบ่ทันเหนียว ใส่ไปเรื่อยๆพี่น้อง จากนั้นนะครับ แล้วก็ใส่ อันนี้น้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย พอใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเราก็เติมน้ำอ่อนเข้าไปอีก
เอาเจ้าคือบ่ใส่ถุงมือ
บ่มีถุงมือใส่ ใส่จั่งซี้ล่ะ
มันสิ
มันจั่งปั้นง่ายมันจั่งคั้นง่าย
มันสิบ่คันมือ
บ่คั้นดอกอืม นี่เห็นบ่ โอ้ ถ้าบ่พอนี่งานเข้าเด้อพี่น้องน้ำอ่อน ใส่เข้าไปเบิดเลยพี่น้อง อ่า จากนั้นก็คั้นจนมันเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ จนปั้นเป็นก้อนได้พุ่นล่ะครับ อ่า เดี๋ยวจังเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อืม พอเหนียวได้ที่แล้วพี่น้อง เราก็สิปั้นเป็นก้อนแบบนี้ ก้อนกลมๆนี่ เอามาตากไว้นะครับ นี่ ตากไว้เลยครับนี่ อยากใส่ยามใดเราก็หยิบเป็นก้อนนี่ล่ะมาใส่เลย เป็นอาหารดักกุ้งแบบสำเร็จรูปนะครับเนาะ แบบสำเร็จรูป เฮ็ดไว้ เฮ็ดส่ำลูกบักนาวเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิไปใส่ในห้วย ไป ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เราเฮ็ดแล้วเราสิไปใส่ในห้วยกันครับ ว่าสิได้ผลส่ำใดครับ แต่ว่าสูตรนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ไปกันเลย
นี่ เป็นตามีกุ้งบ่
อืม อืม เราสิมาถ่าย นี่สะพานโบราณนี่เห็นบ่
สะพานโบราณ
เออ
ลงได้บ่
แต่ว่าเราสิลงได้บ่ล่ะ
มันคือสั้นนะแท้
ฮะ หรือว่ามันบ่แม่นทางลง
บ่แม่นทางลงเด้อนี่ พู้นทางลงอยู่ทางพู้น
พู้นเราต้องไปลงทางพู้น ไป พู้น
สะพานโบราณ สะพานข้ามไปเก็บเห็ด
บ่ข้ามไปเก็บเห็ดแล้วเขาก็ใช้กัน ไปฮั้วไปสวนไปไร่ไปนา ยามน้ำขึ้นเขาก็สิ
ยามน้ำขึ้นก็ใช้สะพาน
ไปทางนี้ล่ะ ใช้สะพานโบราณ
อืม อุ้ย ห้วย เย็นดีพี่น้อง อ้าว
โอ้
ใส่หม้องร่มร่มแหน่ค่ะมันมาร่ม ใส่กุ้งยามกลางวันนี่มันสิเป็นแนวใดน้อพี่น้อง
น้ำเลิกแรง
สิถูกบ่เนาะ
เอาตัวนี้ เออถืกกุ้งแล้ว
ถูกกุ้งหรือถูกปลา
ถืกก่อน
เอา เอาหั้นล่ะ
นี่เนาะ
อืม
โอ้ยเป็นโขดหิน
นี่เอามาร่มร่มนี่ก็ได้
ใส่
เออ พามันมา อั่น อยู่ร่ม น้ำบ่เลิกปานใดเดะล่ะ เอาลงเลิกกว่านั้นอีก กว่านั้นเลิกโพด กุ้งหันใจบ่ได้เลย
เลิกก็บ่เป็นหยัง
บ่
อืม นี่ล่ะ ลองเบิ่ง
ใส่กุ้งยามกลางวันลองเบิ่ง
โอ้
ใส่ในสาก็สิพอได้อยู่ แต่ว่าใส่ในห้วยมันสิเป็นแนวใด
เลิกอยู่เด้อพี่น้อง
ทดลองเบิ่ง ทดลองใส่เบิ่ง จำได้บ่ล่ะ จำได้อยู่ดอกห้าอัน เอาห่างๆกันแหน่จักหน่อย ระวังเด้อ ตอไม้กับอัน อันนั้นกับขี้หินหลายเดะในห้วย เป็นจั่งใด <laughs> เป็นตาคือบ่
น้ำ น้ำเย็นเย็น
ฮะ น้ำเย็นแรง
น้ำเย็นแห้ง
โอ้ย เปียกแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดักกุ้งแล้วก็เป็นเก็บบักหอยแล้วบัดนี้
เก็บบักหอยไปแกงก่อน
หาบักหอยไปแกงพี่น้อง
บักหอยหลายหลาย
บักหอยนำ หม้องน้ำมันตื้นๆน่ะพี่น้อง หลายคัก เนี่ย
หน่วย หน่วยบ่ใหญ่ดอก
ใบไม้ก็หลาย
หน่วยบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าหั้นนั่น
นี่พี่น้องบรรยากาศ
มันหั้นเต็ม
เออ ยายจอยกำลังเก็บบักหอย
หลายอดบ่ได้
เอาบักหอยไป ไปออม
เอาบักหอยไปออมซั่นแหล้วบัด โอ้ย โอ้ยหม้องนี่หลายแรงแหม
โอ้ยใหญ่แรง โอ้ย
หม้องนี่หลายหลายแต่ว่าอั่น เหยียบน้ำขุ่น
เด้อพี่น้อง
มันเหลียวบ่เห็นมันน้ำมันขุ่น
มีแต่บักหอย พู้นยายจอยได้หลายแล้ว อืม มาลงห้วยครับผมน้ำใสๆ อืม ยายจอย ยายจอยม่วนคักละบัดพ้อบักหอยพี่น้องเอ้ย ยายจอยยกเท้าให้เบิ่งเลยนะ
อือบ่
อืมยกขึ้นเบิ่ง โอ้ยพี่น้อง อันนี้มันมันแก่แล้ว
มันอั่นมันแก่แล้ว
เดี๋ยวจักหน่อยมันสิเกิดใหม่อีกเด้อบัด
อืม
มันสิเกิดใหม่มันก็สิเป็นเถาใหม่
อืมเป็นเหงาเป็นเหงาอยู่
เออ เป็นเหง้าบักใหญ่พี่น้อง ได้หลายแล้วพี่น้อง นี่บรรยากาศในห้วยพี่น้อง
แป๊บเดียว
เบิ่งเด้อ น้ำใส อืม ฟังห้วยพี่น้อง หากไม้ อืม โอ้ย พู้น
น้ำใสๆกับหอย
มื้อนี้มาหาบักหอย มาใส่กุ้งแหละ แต่ว่า
พ้อบักหอย
พ้อบักหอย <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวจักหน่อยเราจั่งไปเบิ่งนะครับว่ากุ้งเราสิได้บ่ ก็ทดลองเบิ่งในห้วยนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในสระนี่โอ้ ในหนองนี่ เข้าดีเนาะยายจ้อยเนาะ
อืม
แต่ในห้วยบ่รู้ว่ามันมีกุ้งบ่
แต่ในห้วยมันสิเป็นจั่งใดน้ำมันใส เบิ่งหม้องนี้
ได้หลายแล้วบ่ยายจ้อย ได้หลายเติบแล้วบ่
ได้หลายเติบแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งหม้องนี้ก่อนมันมีบ่ โอ้ยน้ำหม้องนี้เลิก
มีปลาบ่
อืม ปลาแล่นแซวๆ
โอ้
โอ้ยบักหอย
หลายคัก
อืม
อืม มันอยู่นำโขดหินเนาะปลาเนาะ นี่
เจ้าก็ถ่ายแหน่ติล่ะ หม้องนี้บ่ได้ผล
หม้องนี้บ่ได้ผลพี่น้อง เดี๋ยวสิไป หม้องใหม่ก่อน มัน มันน้ำมันตื้นโพด น้ำมันน้อย
บ่แหล้ว
ถึงยังบ่
ถืกบ่
มิดซีรี <laughs> มิดซีรี เอาใส่บ่พอสามสิบนาทีดอก
<laughs> สรุปว่า
สรุปว่า บ่หมานกุ้งพี่น้อง
บ่หมานกุ้ง
แต่ว่า
แต่ว่าหมานหอย
ได้บักหอย
ได้บักหอยเมือแกง
เออใส่ข้าวเดียวหนึ่ง
<laughs>
เหยื่อบ่ทันได้อัน
เหยื่อบ่ทันหมดอยู่
ทันเบิดอยู่ เหยื่อบ่ทันได้ถือกินซ้ำ <laughs> เดี๋ยวมื้อรุ่นสิไปใส่ให้เบิ่งใหม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>